สวัสดีจ้า เม้ามอยกับป้ารอง สุรินทร์เมืองช้าง ช้างใหญ่ผ้าไหมงาม ไทยขลาจ้า สวัสดีสุคนเด้อจ้า พ่อแม่พี่น้อง ปู่ย่าตาทวด เพื่อนฝูงทั้งหลาย <laughs> สำบายดีเนาะ หาชวนกินข้าวร้องเพลงอีกแล้วเด้อ บริหารลำไส้ บริหารปอด บริหารร่างกายไปสละเนาะ ให้มันดี ให้มันอยู่ได้กับลูกกับหลานต่อไปเนาะ ว่ากันไป เอา ใจล่ะ เอาเพลงหยังล่ะมื้อนี้ มันมีแกงลาว เดี๋ยวสิพากินแกงลาวเด้อ <laughs> โอ้ ไปเที่ยวเขมรเถาะ <laughs> ไปเที่ยวเขมรนำกัน <laughs> โอ้ คือสิม่วน สิร้องได้บ่น้อเพลงนี้ อ้าว เสียงมันคือค่อยลง ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง เผื่อมันร้องได้ <laughs> เอาโยก โยกนำกันจ้า เอ ฮักบ่าวบองอีสานใต้ น้องนี่ฮักบ่าวบองอีสานใต้ น้องบ่าวบองอีสานใต้ น้องนี่ฮักบ่าวบองอีสานใต้ น้องฮักฮักจนหมดใจ น้องฮักฮักจนหมดใจ สิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้เป็นแฟน ม่วนบ่ <laughs> มา ตัวน้องเนตรปนัดแต่ผู้บ่าวขะแมบองคนชายแดน ตัวน้องนิดปนัดแต่ผู้บ่าวขะแมบองคนชายแดน อยากได้ไอ้นี่มาควงแขน อยากได้ไอ้นี่มาเป็นแฟนกับบ่าวชายแดนกัมพูชา โอ้ย เสียงบ่ถึงเขา <laughs> เอาส่ำนี้จัง เอาอีกบ่จักหน่อย อุ้ย กำลังม่วน เอ บองจ้า บองจ้า บอกคนนี้ บอกอ้ายอีกทีน้องนี้ขอสัญญา บองจ้า บองจ้า บอกคนดี บอกอ้ายอีกทีน้องนี้ขอสัญญา จะบอกอ้ายเป็นแฟน <laughs> บอกอ้ายเป็นแฟนแต่เขาว่า อยากอายเทวดาฟ้าดิน พอได้บ่ <laughs> ได้หายใจลึกๆ เข้าไปละเด้อ ลำไส้ก็สิทำงานแล้วล่ะ <laughs> แม่นบ่ เอาเบาๆ <laughs> สงสัยอันลำไส้อันกระเพาะอาหารมันก็ตื่นนำแล้วล่ะปานนี้เนาะ ว่ากันไป เอาจักน้อยๆ บ่ต้องเฮ็ดหยังหลาย เพราะว่าหนูสิ อันที่จริงอะ หนูมีผู้หนึ่งญาติหนูอะ อยู่บ้านไผ่ขลา เพิ่นบ่สำบาย มันโดนแล้วแหละ แต่ว่าหนูก็สิเว้าสู่ฟังนะ พี่อ้ายเฮานี่แหละ เพิ่นชื่อพี่อ้ายดำ ถามลาวได้เลย ถามคนบ้านไผ่ขลาได้เลย เพิ่นป่วยแฮง แต่ว่าตอนนั้นหนูก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นหยังหลายนะ แต่เพิ่นคล้ายๆ ว่าเพิ่นแย่นะ ก็รักษา รักษา รักษามาจนแบบ โอ้ย โดนเติบ เพิ่นก็เลยมาถือไมค์อยู่หน้าโทรทัศน์ <laughs> เอาซีดี เอาอีหยังเพิ่นยัดเข้าไปแล้วเพิ่นก็ถือเพลง ร้องได้บ่ได้ก็ซ่างมันร้อง เพิ่นว่า อันพี่ก็ร้องจั่งซี้ว่า เพิ่นว่า ร้องซุมื้อซุมื้อ จนปัจจุบันเนี่ย เพิ่นแข็งแรง หนูก็แปลก เออ มันเป็นเรื่องจริง เขาเรียกว่าดนตรีบำบัดจริงๆ เด้อ อันพ่อแม่พี่น้องผู้ใดก็ตาม คันรู้สึกตัวว่าบ่แข็งแรงหรือบ่สำบายก็ลองไปร้องเพลงเล่นๆ เบิ่ง คล้ายๆ ว่า ลมปราณในร่างกายเราเนี่ย มันได้แล่นได้หยังอะนะ ปอดเปิดลำไส้มันขยับไปนำแหม เพิ่นว่าเพิ่นกินยาจนเพิ่นแบบย่างบ่ได้เลยนะ เฮาก็เลยว่า ห้วย มันดีตัวนี้ และอีกอย่างหนูก็กินยาคือกัน และอีกอย่างหนูก็ป่วยมา 20 กว่าปีคือกัน แต่หนูอะนิสัยหนูอะมักร้องเพลง เวลาไปบ้านไผ่ขลาก็สิไปยืนร้องเพลงกับเพิ่นน่ะว่า เพิ่นว่าน้อง อันแฟนมันชื่อพี่ปื้อ พี่ปื้อก็เป็นพี่เฮานี่แหละ <laughs> พี่อ้ายดำอะ ก็เป็นพี่เฮา เป็นพี่อ้ายเฮานี่แหละ อีหลีใด มันเป็นเรื่องจริง ซุมื้อนี่เพิ่นแข็งแรง เพิ่นร้องเพลง เพิ่นว่าร้องเอ้ย ร้องโลดว่าซั่น ร้องได้บ่ได้ก็ซ่างมันว่ะ เออ เอา นั่นก็เรื่องสุขภาพ อันนี้ก็เรื่องข้าวบัดเนี่ย มื้อนี้อะ เฮามีแกง คันเอิ้นจั่งหนึ่งก็เขาก็ว่าแกงเปอะใด เนี่ย แกงเปอะมันสิมีแบบว่า มันสิมี เห็นบ่ หน่อไม้ มันสิมี อัน บักเอือ <laughs> ภาษาลาวบักเอือ บักบวบ บักหยังนี่นะ แต่ว่ามันก็สิมีแบบน้ำใบยะนาง น้ำข้าวเบือเฮาเนี่ยนะคะ น้ำข้าวเบือ น้ำใบยะนาง ก็มีผักขา ผักหยัง มีผักอีตู่ เขาว่ามันเป็นแกงเปอะ คันแกงแนวเนี่ย มันเป็นแกงเปอะตั๊ว เออ มันบ่แม่นแกงอ่อมดอก เป็นแกงเปอะ ก็เลยเอามากิน หมู่เพิ่นเฮ็ด หมู่เพิ่นเฮ็ด ร้านของสุภวรรณน่ะ สุภวรรณ สุภวรรณอยู่สุคนธสวัสดิ์ซอย 9 อันเส้นลาดพร้าวโรงเรียนสตรีวิทยา 2 นี่แหละ อันเคยกินกับเพิ่นอยู่ดอก เพิ่นก็เฮ็ดให้กินเรื่อยแหละ แต่เดี๋ยวเนี้ยก็ไปอุดหนุนเพิ่นมาเนาะ เออ เนี่ย เพิ่นเฮ็ดแซ่บๆ เลย เดี๋ยวสิซดให้เบิ่ง นั่น มันหอมแกงเปอะ มันสินัวๆ อั่วลั่ว น้ำข้นๆ อั่วลั่ว มีข้าวเบืออยู่ในเนี่ย แล้วมันก็สิมีหน่อไม้ เนี่ย มีหน่อไม้ ใส่ผักอีตู่ ใส่ผักขาจักหน่อย ผู้ลางคนมักเอิ้นผักขา <laughs> เอิ้นแบบให้มันเพราะๆ <laughs> ผักขา เพิ่นว่า <laughs> ผักขาบ้านเฮานี่แหละ มันก็หอม แล้วมีผักอีตู่ แล้วก็มีบักอึ เนี่ย แล้วกินให้เบิ่ง กินกับแกงก็ได้เด้ ข้าวกินยามใดก็ได้จักหน่อย เพราะว่าหนูอะกินข้าวเจ้า บ้านเกิดหนูอยู่บ้านไผ่ขลา จังหวัดสุรินทร์ เขากินข้าวหอมมะลิ ตั้งแต่หนูเกิดมาพ่อแม่ก็พากินข้าวเจ้า หนูก็เลยกินข้าวเจ้าเนาะ เนี่ย หนูบ่ค่อยได้กินข้าวเหนียวดอก นอกจากซื้อตำบักหุ่งบักหยังมา เนี่ย บักบวบ เห็นบ่ แล้วใส่ผักหลายอย่าง เนี่ย บักบวบ อ่ะ แซ่บ นั่งกินเล่นเลย เห็ดก็ใส่ เนี่ยจ้ะ เห็ด ถ้วยหนึ่งอ่ะ มานั่งกินเล่นเลย บ่ต้องกินข้าวก็ได้ กินผักไปเลยอ่ะ เฮ็ดแซ่บ เดี๋ยวสิถามมัน เขาเฮ็ดสุวรรณอีหยังบ่เนี่ย แกงเปอะเนี่ย ไปซื้อมันมากิน กินซื่อๆ ก็แซ่บ บ่ต้องกินกับข้าวก็ได้ น่ะ หย่ำไป กินไปหย่ำไปเรื่อยๆ แต่ว่าเฮาก็ได้กินผัก มีฮอดบักบวบบักหยัง แบบว่าผักหลายนะ จั่งซี้มันดี เฮาก็ได้กินผักกินหยังไปเนาะ แซ่บจ้ะ เพิ่นชื่อวัน เป็นหมู่กันนี่แหละ อายุส่ำกัน ก็เอิ้นเพิ่นแต่ว่าวัน วัน ว่าซั่น เอิ้นกันจั่งซี้แหละ วัน วัน ว่า เฮ็ดกับข้าวก็ โอ้ คนกินหลายตั๊ว ผู้ปกครองของโรงเรียนสตรีวิทย์น่ะ มาเข้าแถวซื้อร้านมันน่ะ โอ้ย อย่าเอิ้นมันเถาะเนาะ บ้านเพิ่น บ้านเพิ่น เฮือนเพิ่นน่ะแหม เพิ่นขายแหม พวกครูพวกหยัง พวกคนโรงงาน บริษัทจั่งซี้ โตโยต้าก็มากินข้าวร้านลาวนั่นแหละ เฮ็ดแซ่บ คันผ่านมาทางไหนก็อุดหนุนกันเด้อ อยู่ซอยสุคนธสวัสดิ์ ซอย 9 เส้นโรงเรียนสตรีวิทยา 2 นี่แหละ อร่อย กินข้าวเดี๋ยวกินคำใหญ่ๆ ก็สิหมดถ้วย ให้หลายๆ ได้เนี่ยเต็มถ้วยอะหยะเลย แต่ว่าหนูมักกินนะ <laughs> กินแทนข้าวเลย ก็อิ่มได้เนี่ย ผักอีตู่ ผักอีตู่กับเห็ด กับบักบวบ เนี่ย แกงเปอะ แกงเปอะบ้านเฮาเด้อจ้า วิธีเฮ็ดก็บ่ได้ยากใด ตำบักพริก ตำบักพริกใส่หัวหอม ใส่อันบักพริกหัวหอม เฮาก็เฮ็ดเป็น บักพริกหัวหอม สิงไคจักหน่อย กระเทียมจักหน่อย แต่ว่าต้องตำข้าวเบือก่อน เอาข้าวไปแช่น้ำ แช่น้ำให้มันจักพักหนึ่ง ให้มันพองๆ หน่อย แล้วก็มาตำใส่กันน่ะนะ แล้วเอาลงไปใส่ในน้ำ น้ำใบยานาง มันสิเหนียวๆ คุกคิกคุกคิกแหม แล้วนอกนั้นพอมันออดแอดออดแอดขึ้นมาแล้วก็เอาผักที่เฮามีเนี่ย ใส่เข้าไป แล้วก็ปรุงเครื่องแค่นั้นแหละ ใส่น้ำปลาแดกจักหน่อย แซ่บเลย เฮ็ดบ่ยาก คนไหนมักเฮ็ดกับข้าวก็เฮ็ดเลย เอ้า นี่แหละเนาะ เสนอแกงเปอะเนาะมื้อนี้ แซ่บแฮง เบิ่ง กินใส่ข้าวก่อนจะค่ำให้เบิ่งเนาะ <laughs> แซ่บนำกัน ฟังเพลงนำกัน มีเห็ด มีเห็ด มี โอ้ย หลายอย่างเลยนี่ หน่อมงหน่อไม้เพิ่นก็ใส่เข้าไป มันก็เป็นแกงเปอะเนาะ เนี่ย กินใส่ข้าว อ่ะ แซ่บ ข้อดีก็คือได้กินผักนี่แหละเนาะ สิเด้อจ้า แซ่บนำกัน ม่วนนำกัน ร้องเพลงนำกัน เนาะ จุดประสงค์ก็คือออกกำลังกายลำไส้นี่แหละ ก็ร้องเพลงให้ฟัง แล้วก็จังกินข้าวกินยา ว่ากันไป พวกคนป่วยทั้งหลายก็จั่งซี้เด้อ ดูแลตัวเองเด้อ <laughs> ให้กำลังใจกันไปเรื่อยๆ หนูก็สิร้องเพลงให้ฟังซี้แหละ รำคาญหรือยัง เนาะ ร้องเพลงให้ฟังเรื่อยๆ เต้นไป กดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้า